สวัสดีครับ พบกับผมพจน์ลายเซ็นชีวิตดีดีลายเซ็นต้องดีครับ ใน EP ของลายเซ็นในคลิปนี้ กับผมจะมานำเรียนในหัวข้อ ประเด็นของ ปากกาไม่มีหมึก มันจะมีผลอะไรล่ะครับ ปากกาไม่มีหมึก เดี๋ยวผมจะลงในรายละเอียดนะครับ และประเด็นต่อไปก็คงจะเป็นการส่งมอบลายเซ็นให้กับเพื่อนๆ3ท่านด้วยกัน คือคุณ ธีรเดช คุณ กิตติยาพร และคุณ ณัฐธิลา ทั้ง3ท่านนะครับรอ การส่งมอบลายเซ็นจากกับผมนะครับ ต้องขอบคุณเพื่อนๆแล้วครับ ก่อนเข้าในรายละเอียดว่ามีเพื่อนๆได้ทักทายมาว่าในคลิปที่ผ่านมา การเก็บข้อมูลหรือ ลายเซ็นที่ผมส่งมอบไปเนี่ยมันจะไปถูกรวบรวมหรือลงทะเบียน หรือจัดเก็บเป็นหมวดหมู่อย่างไรนะครับ ผมก็เลยมี ปรับคำแนะนำนะครับได้ เขียนข้อความ เป็น ข้อมูลที่บอกว่า ชื่อของใคร อันนี้เป็นลายเซ็นที่เราส่งมอบไปเมื่อไหร่วันที่เท่าไหร่ นะครับ แล้วก็ลงไว้ใน EP เท่าไหร่นะครับแต่ต่อไปผมอาจจะเขียนไว้ด้านหลังนะครับเป็นด้านหลังของกระดาษแล้วก็จะเก็บ ให้เป็นหมวดหมู่ไว้ นะครับว่า ในรอบของคลิปที่ผ่านๆมาเราส่งมอบลายเซ็นให้กับเพื่อนๆไป จำนวนเท่าไหร่นะครับ เพื่อจะได้ย้อนเก็บข้อมูลหรือตรวจสอบข้อมูลได้ ขอบคุณจริงๆครับ อย่างนี้แหละครับที่ผมเองผมต้องการเพราะว่าการทำคลิป เรื่องของลายเซ็นที่ผ่านมา มันก็ มีรายละเอียดบางอย่างที่เรายัง ไม่ครบถ้วนนะครับ แต่วันนี้พอเพื่อนๆได้แนะนำมารู้สึกดีใจครับและต้องขอบคุณจริงๆนะครับ ก็ขอย้อนเข้ามาประเด็นที่ ตั้งหัวข้อไว้นะครับว่า ปากกาไม่มีหมึก ก็คงเป็น แนวคิด ที่ผมเองได้ เห็นคำคมจากเพื่อนๆนะครับได้เคยกล่าวเอาไว้ เลยนำประเด็นนี้มาพูดถึงว่า เอ๊ะ ปากกาไม่มีหมึก ก็ปากกาหมึกซึมทั่วๆไปนี่แหละครับ หมึกมันแห้งครับ มันเก็บไว้นานแล้วไม่ได้เติมหรือไม่ได้ใช้มัน ปากกาไม่มีหมึก ถ้ามองอย่างนี้แล้วเนี่ย เพื่อนๆอาจจะคิดว่า ถ้าไม่เติมล่ะ ไม่เติมมันก็ใช้อะไรไม่ได้ถูกไหมครับ แต่ถ้าเกิดเราเติมหมึกไป การขีดการเขียนมันอาจจะไม่คล่องมือเพราะปากกาหมึกมันอาจจะ ถูกดูดซึมหรือปากของปากกานั้น อาจจะไม่ ไหลลื่นเท่าที่ควรในการที่เขาจะปล่อยหมึกออกมา แต่ที่ผมกล่าวมานั้นก็คงไม่ใช่ปัญหาหรอกครับ ปัญหามันอยู่ที่ว่า ปากกาเวลาไม่มีหมึกเนี่ยครับ เวลาเราเอาไปขีดเขียนบนกระดาษ มันขีดไม่ได้ครับ แต่เพื่อนๆอย่าลืมนะครับ เวลาเราขีดไปเนี่ย ปากมันเนี่ยมันจะทำให้เกิดร่องรอย บนกระดาษได้ นั่นหมายความว่า ปากกา ที่ไม่มีหมึก เวลาเราไปขีดเขียนมันจะไปสร้างรอยบนกระดาษ เช่นเดียวกันครับ คงไม่ต่างอะไรจากคำพูดนะครับ คำพูดที่เราสื่อสารคุยกันทุกวันทำงานกันคุยกันพบปะกันทักทายกัน คำพูดนี่แหละครับ ก็ดูเหมือนไม่มีอะไร แต่คำพูด สามารถที่จะ ไปสร้างแผลในใจ ให้กับคน อย่างเรา หรือบุคคลทั่วไป หรือบุคคลที่เขารู้สึกว่า คำพูดที่ฟังไปนั้น มันไปทิ่มแทงในใจของเขา อย่างนี้เองล่ะครับที่ผมต้องการมาสื่อกับเพื่อนๆว่า คำพูด เป็นอะไรที่ มีผลโดยบางครั้งเราเองเป็นผู้พูดเราก็ไม่รู้ ว่ามันจะมีผลกระทบ เหมือนกับที่ย้ำอยู่บ่อยๆนะครับ ให้คิดก่อนพูด ดูเหมือนจะง่ายครับท่าน ดูเหมือนจะไม่น่ามีอะไรซับซ้อน ก็คิดแล้วถึงพูด แต่หลายครั้งแล้วครับ ที่เวลามันเกิดปัญหา เพราะเราพูด โดยไม่ทันได้คิด เนี่ยแหละครับ ก็ขอเอามาย้ำอีกครั้งหนึ่งครับว่า พอไปเห็นปากกาไม่มีหมึก วันนี้ผมก็เลยลอง มันก็จริง พอปากกามันไม่มีหมึกเราพยายามจะขีดเขียน กระดาษที่ผมเตรียมไว้มันก็เกิดความเสียหายได้ นะครับก็เป็นประเด็นที่ผม อยากจะมาเล่าให้กับเพื่อนๆแหละครับว่า พอเวลาปากกาไม่มีหมึก มันก็เกิดร่องรอย เป็นแผลเป็นร่องรอยบนกระดาษ ทำให้กระดาษที่เราเตรียมไว้นั้นเสียหายแล้ว ก็คงไม่ต่างอะไรกับคำพูดแล้วครับ ที่มันสามารถไปทิ่มแทงและทำให้เกิดรอยแผลในหัวใจของคนเรา นะครับงั้น คิดก่อนพูด พูดให้ไพเราะ พูดให้เสนาะหู พูดให้เหมาะสม เวลาเราอยู่ในครอบครัว เราจะเห็นอยู่บ่อยๆครับ ถ้าคนเราเปลี่ยนคีย์เสียงเมื่อไหร่ปัญหามาทันที งั้นต้องพึงระมัดระวังแล้วครับ ท่านใดที่ รู้สึกว่าเอ๊ะ เวลาเราพูดคุย กันในครอบครัวหรือพูดคุยกับเพื่อนฝูงหรือพูดคุยในการทำงานต้องระมัดระวังระดับของเสียง หรือคีย์ของเสียง อย่าผิดเพี้ยนละครับ พูดจา ให้น่าฟัง ทุกอย่างมันก็เหมือนใบเบิกทางละครับ และความเข้าใจมันก็จะเกิดขึ้น ก็คงต้องฝากเพื่อนๆแล้วครับ ไปเป็นข้อคิดสะกิดใจ ในอีกครั้งหนึ่งของเรื่องคำพูดนี่แหละครับ จะว่าไปมันเหมือนเป็นปัญหาโลกแตกเพราะว่า มนุษย์เราก็ใช้การพูดจาเป็นการสื่อสาร การพูดไม่ทันได้คิดหรือไม่ยั้งคิดหรือพูดไปโดย มีอารมณ์ร่วมเมื่อไหร่ปัญหามันจะเกิดขึ้นกับชีวิตประจำวันอย่างเราๆนี่แหละครับ ดังนั้น เรื่องของคำพูด ต้องให้ความสำคัญกับมันล่ะครับ แล้วเราจะรู้สึก สบายรู้สึกว่า เอ๊ะพูดจา สื่อสารได้ดี สามารถสร้างกัลยาณมิตร สามารถผูกมิตรไมตรี และสามารถ เอาชนะปัญหาที่เรากำลังเจออยู่ก็เป็นได้ครับ พอพูดดีอ่อนน้อม การเข้าหา การพบปะ ความน่าฟัง ก็แก้ปัญหาให้เรา ได้อย่างดียิ่งยวดเลยครับ นะครับก็คงฝากเป็นประเด็นไว้นะครับในเรื่องของ คลิปนี้ ว่าคำพูด เป็นสิ่งสำคัญ ครับก็เข้ามาเรื่องของลายเซ็นละครับ ผมเตรียมลายเซ็นไว้ให้กับเพื่อนๆนะครับ3ท่านด้วยกัน นะครับ ท่านแรกก็คือคุณ ธีรเดช คุณธีรเดช ลองฝึก เซ็นตัวทอทง สระอีนั้นผม ปรับเป็นเล็กน้อยเองครับ อย่าให้ขนาดใหญ่นักเพราะมันอาจจะเกิด ปัญหาในการที่จะกดทับ มาที่ตัวเจ้าของลายเซ็น นะครับ ให้ดูชีวิตมันสบายๆ นะครับ งั้นการลากเส้นลายเส้น พยายามไม่ให้เกิดความขัดแย้ง คุณธีรเดชลอง นำไปปรับใช้ดูนะครับ ก็เป็นลายเซ็นหนึ่งที่ผมอยากจะมอบให้คุณธีรเดช ไปลองพิจารณาและนำไปใช้ดู แต่การฝึกเพื่อนๆอย่าลืมนะครับ ลองฝึกอักษรนำก่อน ถ้าไปเขียนแบบทีเดียวจบ การเขียนมันอาจจะสะดุด ลองฝึก ช้าๆดู เขียนอักษรนำดูพออักษรนำชัดเจนดีแล้วเดี๋ยวตัวตามค่อยๆไหลไป นะครับหลายๆรอบครับ พอจนเราพอใจแล้วครับ นะครับ ครับท่านต่อไปครับคือคุณ กิตติยาพร ของคุณกิตติยาพรลองแคปหน้าจอนะครับ ตัวหนังสืออาจจะเล็กนิดหนึ่งนะครับลองแคปหน้าจอกอไก่จะชัดเจนนะครับ มีความโค้งกลมมนนะครับ แล้วก็สามารถเปิดรับโอกาส ส่วนตัวตามก็จะให้มันไหลไปด้วยกัน ลองฝึกดูนะครับ ชอบไม่ชอบอย่างไรก็ ลอง ทักทายกันมานะครับผมเองก็ พยายามจะ สร้างลายเซ็นให้กับ เหมาะสม กับผู้ที่ขอมาด้วยนะครับ โดยดูรวมๆ ทั้งช่วงของเดือนเกิดของท่านด้วยประกอบกันไป นะครับงั้นคุณ กิตติยาพร ลองตัดสินใจและก็ลองฝึกฝนดู ถ้าเหมาะสมก็ลองนำไปใช้นะครับ ครับท่านที่3ครับของในคลิปนี้นะครับคือคุณ ณัฐธิลานะครับ คุณณัฐธิลา ลองฝึกดูนะครับ แล้วแคปหน้าจอนี้ไว้ก่อน นะครับ ส่วนที่ผม ใช้เส้นใต้ไปด้วย ต้องการให้ รากฐาน หรือตัวอักษรเพราะว่าตัวอักษรของคุณ ณัฐธิลาเนี่ยจะมี ตัวตอประตักหรือตัวถอฐานที่มีลายเส้นที่มาอยู่ด้านล่างผมเลยปรับเป็น เส้นของฐาน ใต้ชื่อไว้ นะครับเพื่อความมั่นคง ถ้าชอบลองฝึกนะครับแคปหน้าจอฝึกหลายๆรอบนะครับ ครับก็การส่งมอบลายเซ็น3ท่าน ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ต้องขอบคุณเพื่อนๆที่ทักทายมานะครับ ก็พยายามจะได้ปรับปรุง ให้การนำเสนอ เป็นอะไรที่มีความพร้อมสมบูรณ์แล้วครับ โดยสรุป ในคลิปนี้ ผมนำประเด็นของเรื่องปากกาไม่มีหมึก มันก็มีผลสะท้อนเช่นเดียวกับ คำพูด ที่บางทีเราคิดว่าคงไม่เป็นไรนะ พูดไปแบบสนุกสนุก แต่บางครั้ง คำพูด ก็สร้างบาดแผลในหัวใจ ของคนที่ฟังได้ นะครับมันก็เลยทำให้เกิดปัญหาในชีวิตหรือการทำงานหรือการร่วมงานกัน ครับก็ต้องขออนุญาตประชาสัมพันธ์ในท้ายคลิปอีกสักนิดนึงครับ ก็วันนี้ตั้งใจจะ เปิดช่อง ของ YouTube อีกช่องหนึ่ง นะครับ ช่องดังกล่าวเดี๋ยวผมจะลงในรายละเอียด ให้กับเพื่อนๆได้รับทราบ แต่ชื่อช่อง ก็คงเป็นชื่อแบบธรรมดาแล้วครับ ก็ผมได้ตั้งชื่อไว้ก็คือ เป็นชื่อพูดไป ทำไป บายพศ นะครับ ก็เป็นเรื่องที่ เราต้องการที่จะเปิดช่องนี้ ในการทำกิจกรรมในสาระของการสื่อสาร เล่าเรื่อง ร้อยความ หรือการทำภารกิจในชีวิตประจำวัน รวมทั้งการท่องเที่ยว การไปทานอาหาร หรือรีวิวร้านอาหารก็ดี หรือแม้กระทั่ง ผมเองตั้งใจไว้ว่าอาจจะมีสอดแทรกในเรื่องของ ฮวงจุ้ย ที่อยู่อาศัย ประกอบกันไป และมีศาสตร์ของตัวเลข ผสมไปกับคลิปของ คลิปที่เปิดใหม่นะครับ ในเรื่องของพูดไปทำไปบายพศ นะครับ งั้นเองก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าพศไม่ใช่สอเสือนะครับ พอพานสอสลานะครับ แต่มันเรียกคำพ้องไปก็คือพศนั่นเอง ครับก็ฝากเพื่อนๆคอยติดตามนะครับ เดี๋ยวผมปล่อยช่อง YouTube ลงคลิปแล้ว ก็จะถือโอกาสประชาสัมพันธ์ ผ่านช่องเฟซหรือแฟนเพจ ใน Facebook ไปด้วยนะครับ ก็คงถือโอกาสนี้ ขอบคุณเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ติดตามแล้วก็สนใจ ในการที่จะทักทายเข้ามา หรือการขอออกแบบลายเซ็น ซึ่งผม ยังยืนยันด้วยครับว่า ช่องของพจน์ลายเซ็น ยังบริการออกแบบลายเซ็นให้กับเพื่อนๆทุกท่าน และยินดีบริการครับ ท่านใดไม่สบายใจชีวิตไม่ราบรื่น ชีวิตติดติดขัดขัด บางทีเปลี่ยนชื่อมาแล้ว เอ๊ะ จะเซ็นชื่อแบบไหน ก็ลองทักกันมา งั้นเศรษฐกิจแบบนี้ ขอให้เรายิ้มไว้ครับ ยิ้มไว้แล้วก็อดทน เพื่อจะต้องฟันฝ่าอุปสรรคกับชีวิตที่เรากำลังเผชิญอยู่ในปัจจุบัน นะครับ ต้องขอให้เพื่อนๆ และสมาชิกที่ติดตาม โชคดีนะครับ พบกับผมได้ใหม่นะครับ พจน์ลายเซ็นชีวิตดีดีลายเซ็นต้องดีครับ สวัสดีครับ
ครับ พจน์ลายเซ็นชีวิตดีดีลายเซ็นต้องดีครับ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์นะครับ สวัสดีครับ